พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เอาใจคนชอบรสชาติผัดผงกะหรี่นะครับเราจะมาทำพาสต้าชิกุวะผัดผงกะหรี่ครับ ชิกุวะคืออะไรครับอันนี้จะเป็นลูกชิ้นปลาแต่เขาจะขึ้นรูปออกมาให้ดูคล้ายกับปลาหมึกทรงกระบอกนะครับบางครั้งที่เรารับประทานโอเด้งเราก็จะเจอบ่อยนะครับวันนี้เราจะใช้อันนี้แทนตัวเนื้อสัตว์ในเมนูนี้นะครับพลจะหั่นชิกุวะนะครับเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของซอสนะครับซอสของเรานะครับเตรียมไว้เลยก็จะมีส่วนประกอบของพริกเผานะครับผงกะหรี่ครับซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายน้ำมันพริกเผาแล้วก็มีนมข้นจืดครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของซอสนะครับผสมเตรียมไว้เลยครับเริ่มจากการต้มเส้นก่อนนะครับวันนี้พลใช้แอคเนซี่เชลเลนทานีหมายเลขเก้าสิบสามนะครับพาสต้าตัวนี้นะครับเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยครับก็คือเขาจะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับตัวเส้นของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเล็กแล้วก็มีรูตรงกลางใช่ไหมครับแล้วหมุนลงมาเป็นเกลียวแบบนี้ลองดูหน้าตาแล้วคิดออกไหมครับว่าคล้ายกับอะไรใบให้นะครับเวลาที่เราจะเปิดขวดเครื่องดื่มแล้วเราหมุนลงไปคล้ายกับที่เปิดไวน์นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเส้นตัวนี้เอาละครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะใช้เชลเลนทานี่นะครับในการทำเมนูนี้ครับเส้นตัวนี้ใช้เวลาในการต้มให้ได้ระดับ al dente แปดนาทีนะครับใส่เกลือลงไปครับแล้วเราก็ใส่เส้นตามลงไปได้เลยครับ พอเส้นเดือดดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะล้างผ่านน้ำเย็นและสะเด็ดน้ำไว้ครับ ล้างเส้นผ่านน้ำเย็นแล้วก็สะเด็ดน้ำตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปผัดกันได้เลยครับ เราผัดนะครับให้เส้นนะครับดูดตัวซอสเข้าไปนะครับอ่าตอนนี้นะครับซอสของเราเนี่ยก็เริ่มแห้งลงนะครับเราใส่ชิกุวะพริกชี้ฟ้าต้นหอมนะครับใส่ลงไปเลยครับเสร็จแล้วก็เร่งความร้อนได้เลยครับคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดีก็เป็นอันเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับก็เป็นเมนูจานพาสต้าเอาใจคนชอบรสชาติของผัดผงกะหรี่นะครับและนี่ก็คือพาสต้าชิกุวะผัดผงกะหรี่ครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ